แทนของกลุ่มโครงงานวิถีหัตถกรรมไม่ใช่วิถีหัตถกรรมครับวิถีชุมชนคนบ้านหลวงครับ ผลิตภัณฑ์ข้าวหลามบ้านหลวงครับ ซึ่งข้าวหลามบ้านหลวงนะครับ มีลักษณะเด่นแตกต่างจากที่อื่นนะครับ เพราะว่าข้าวหลามบ้านหลวงนะครับทำจาก ไม้ข้าวหลามที่มี เยื่อหนาเป็นพิเศษนะครับ เวลาทำข้าวหลามออกมาแล้วครับ จะทำให้ข้าวหลามของเรานะครับ หนาเหนียวและนุ่มครับ และมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ครับ ส่วนไส้ต่างๆครับ ก็จะมีไส้เผือกไส้มันไส้เห็ดป่า วัตถุดิบต่างๆครับล้วนสรรหามาจากธรรมชาติทั้งนั้นครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ข้าวหลามนะครับยังเป็นสัญลักษณ์ของการรวมตัวกันในชุมชนนะครับ เช่นในฤดูหนาวนะครับ ชาวบ้านก็ไปผิงไฟนะครับ <laughs> ผิงไฟแล้วก็ร่วมรับประทาน ทานข้าวหลามครับ นี่แหละครับ เชิญชมกันเลยครับ
จบแล้ว
ครับ
พูดจบแล้วเหรอ
ครับ
สำหรับ
อ๋อ
วิธีการผสมข้าวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตวิธีการทำนะครับ
ฟัง ฟังอีตาคนนี้พูดอยู่
อ่าโอเค
อยู่เดียวพูดอยู่ไปเฉย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็เลยงงไง
อย่า
นี่คือแนะนำ
ครับ แถมข้าวหลามเรานะครับ
ส่วนประกอบ
ยังบูรณาการกับโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง
เออ
ไข่ผำด้วยครับ
ไข่ผำ
ครับ ไข่ผำซึ่งเป็นอาหาร superfood เลยครับ
เออที่เขาบอกกำลังโฆษณา ใหญ่โตเนี่ยไข่ผำเนี่ย
ต้องครับ
ใช่ไหมดังมากเลยไหมแล้วมีราคาด้วยนะ
ถูกต้องครับ
แล้วกินแล้วดีป่ะล่ะ ดีจริงป่ะไข่ผำ
หมดแล้วที่กี่
ดีจริงอ่ะ โปรตีนสูงใช่ไหมแล้วเธอกินใช่ไหมล่ะเนี่ย เธอกินนะป่ะ ไอ้นี่ไม่กินดิ เคยไปตัวมันเท่านี้แหละ มากวะ ครับ
ค่ะสำหรับวิธีการผสมข้าวนะคะ โดยวันนี้เราจะใส่เป็นมันญี่ปุ่นมันม่วงแล้วก็มันเทศแล้วก็งามอนค่ะ
นี่ไส้มันใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นไส้ของข้าวหลามเลย
เออ ผู้ป่วย
ต้องทำการผสมสักครู่หนึ่งนะครับ
อืม
อุ้ยมันจะ
หลังจากผสมเสร็จแล้วนะครับ ขอเชิญท่านพลเอกประยุทธ์องคมนตรีนะครับ ร่วมทำข้าวหลามด้วยกันนะครับ
ใครจะกิน
ร่วมกินร่วมกิน
แล้วชอบเลยแล้วเนี่ยชอบเราชอบ
ครับ ยินดีครับ
แบบเนี้ย มันมันแปลกแล้วมันกินง่ายดีมันไม่เยอะไง
เอาจอนมาตั้งนานเลยจอน
ใส่ มือสิ ใส่ได้ป่ะ
รักท่านองค์เปล่า
นะครับ
รักท่านองค์ไหม
ยอดครับ
อะไรอ่ะ
เออ
ติดใจต้องมาซื้อเพิ่มครับ ติดใจเดี๋ยวให้ของฝากครับ
ถ้าเราเธอไปอยู่กับฉันดีกว่า
ยินดีครับ ยินดีครับ
นี่คุกก่อนใช่ไหมเล่า
ใช่ค่ะ
คุกมันแรงๆไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะได้
หรือต้องคุกแบบนี้ ค่อย
พูดยังไงก็ได้เลยค่ะ
ผสมให้เข้ากันครับ
ๆอะไรนะ ไม่ให้มันตกมาจาก
ครับ
ใช่
เนี่ยครับที่ที่ท่านทาน
อ่านี่เป็นอย่างนี้ก่อนจากนี้มาเอาไปทำอะไรต่อ
เป็น original อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าจะทำเป็นไส้สังขยาอะไรไม่ได้เพราะมันกระบอกเล็กและยาว
ใส่นี้ใช่ไหม
แล้วก็ อยู่ได้นาน
เอาวิธีการใส่ไง
อยู่ได้เป็น